ครับ
แล้วเพชรบ่วงแก้วแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรี
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใต้เพชรบุรี
อยู่ที่จังหวัด
ระยองครับ
ที่เดิมเลยแล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่บ่าวซ้อมเรามั่ง
พี่ในค่ายครับ
เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
13
สูงเท่าไหร่
145
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
34ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเราใช่ไหมเนี่ย ลำน้ำมูลเล็ก ไปแพ้เขาแบบไหนวันนั้น
แพ้เข่าครับ
เข่าเหรอแล้วนี้มาเจอกันใหม่เนี่ยจากนั้นนานแล้วใช่ไหมประมาณ
ประมาณ 4-5 เดือนได้
เสียเดือนแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วางเกมวางแผนไงอย่างวันนี้
ก็ต้องเดินครับ
เดินตามสไตล์เลยคิดว่าวันนี้จะเหมือนวันนั้นไหม
ไม่เหมือน
ต้องไม่เหมือนแล้วนะวันนี้ต้องแก้ไขมาแล้วนะคิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
อ่า
อ้าวแล้วล่าสุดเราต่อยไหนมา
ต่อยที่โคราชครับ
โคราชนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทกี่กิโล
31ครับ
31วันนี้ต่อยที่32เนาะ แล้ววันนั้นที่โคราชเป็นไงชนะหรือแพ้
ชนะ
อ๋อชนะมาวันนี้เลยมาเจอคู่ปรับเก่าเมื่อเช้ามาเป็นไงนะตอนนี้32 มาพอดีเลยร่างกายไฟนี้
พอดีครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดมาเอาชนะก็คืนนะไฟนี้คุมมากี่กิโล
2 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณ60
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
เด็กพัทลุงเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีขอบคุณครับ